โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปรีวิว PVP ในโหมดสามัญของตัวละครใหม่ Dutch Elizabeth New Year 2025 นะครับหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยผมได้นำ Dutch Elizabeth ปีใหม่ 2025 ไปเล่นกับคอมเทพอสูรแล้วนะครับก็คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอมาลองกับทีมนางฟ้าบ้างเพื่อนๆซึ่งทีมนางฟ้านะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วนะก็ต้องบอกว่าทีมนี้เนี่ยมันถึกสมกับเป็นทีมนางฟ้านะครับที่สำคัญ damage มันก็มีด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็สำหรับ line up ที่ผมหยิบมาใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีเป็นดัต Elizabeth ปีใหม่ 2025 นะครับมาเอลรูเชลมาร์กาเร็ต LR แล้วก็เอลาเต้สีเขียวนะครับโดยจุดเด่นของทีมนางฟ้าเนี่ยมันจะเป็นทีมที่เน้นความถึกเพื่อนๆเน้นความถึกตายยากนะครับต้องใช้เวลา set up นิดหน่อยในการทำ damage นะแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะตัวละคร damage ของทีมนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ดัต Elizabeth ตัวเดียวนะครับมาเอลแห่งดวงอาทิตย์ตัวนี้เนี่ยก็เป็น damage ได้อีกด้วยแต่มันจะแรงก็ต่อเมื่อเราทำเงื่อนไขครบนะครับเพราะว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของมาเอลนะครับเมื่อพวกพ้องเผ่านางฟ้าใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับจะสามารถเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างได้ 20% สูงสุดถึง 60% เลยอีกทางเมื่ออัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าใช้ skill โจมตีหมู่จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเอง 10% สูงสุดถึง 30% ครับก็พูดง่ายๆนะถ้าเราใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยว3ทีกับโจมตีหมู่3ทีนะครับไมเอลของเราเนี่ยก็จะสามารถ buff damage จากวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้ได้ถึงขีดสุดนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทีมนางฟ้านะครับก็คือความสามารถของมาเอลเลยเพื่อนๆเพราะเอกลักษณ์ของมาเอลนะครับสามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง 7% และ damage ที่สร้าง 10% ต่อพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับอันนี้เนี่ยได้แค่มาเอลเพื่อนๆแต่ทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับหากอัศวินผู้พ้องทั้งหมดที่เข้าร่วมต่อสู้เป็นเผ่านางฟ้านะครับเมื่อเริ่มต่อสู้มาเอลจะทำการมอบแสงแห่งดวงอาทิตย์ให้กับพวกพ้องซึ่งแสงแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยจะช่วยลด damage ที่ได้รับถึง 20% บวกกับความสามารถสุดโกงอย่างคุ้มกันการลด stat ใน PVP นะครับบอกเลยไอ้การกันลด stat เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากนะเพื่อนๆยิ่งคอมเทพอสูรตอนนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่สามารถลด stat ได้เยอะมากนะครับเรียกได้ว่ามาเอลเนี่ยมันเป็นตัวชนะทางของเทพอสูรเลยก็ว่าได้นะและแน่นอนยิ่งเราเอามา combo กับดัต Elizabeth ตัวนี้นะครับก็สำหรับความสามารถเนี่ยผมไม่ขอพูดทั้งหมดละกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะที่ผมจะอธิบายเพิ่มเนี่ยก็คือความสามารถตรงนี้ครับหากอัศวินผู้พ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดเป็นเผ่านางฟ้านะครับดัต Elizabeth จะทำการมอบโล่แห่งแสงให้กับตนเองโดยโล่แห่งแสงเนี่ยจะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้อง 15% และเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้อง 15% จากพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ และยิ่งถ้าใครที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ulti ของดัต Elizabeth ปีใหม่ 2025 ถึงเลเวล 3 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ passive ที่ช่วยลด damage ที่อัศวินผู้ปกครองได้รับอีก 20% ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแค่ combo ของ Elizabeth melio ดัตบวกกับมาเอลเนี่ยเรียกได้ว่าตัด damage ไปถึง 40% แล้วนะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีความสามารถ buff เสริมจากลูเชลมาร์กาเร็ตบวกกับเอลาเต้อีกนะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนมันจะช่วยบวก stat พื้นฐานนะครับ แล้วก็ skill buff ของลูเชลมาร์กาเร็ตจะสามารถช่วยถอน effect debuff ของพวกพ้องทั้งหมดนะครับ พร้อมกับเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูแล้วก็ยังมีลด damage ที่ได้รับอีกนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ตัวที่ยืนหน้าเนี่ยมันมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับทั้งหมดเลยนะ ระดับพลังต่อสู้ทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสูงด้วยนะครับ เพราะตัวละคร face เนี่ยเรามีถึง 2 ตัว อีกทั้งในทีมยังมีลูเชลมาร์กาเร็ตที่เป็นระดับ LR อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครที่มีค่าพลังน้อยสุดเนี่ยจริงๆก็แค่น้องเอลเต้ตัวเดียวเลยเพื่อนๆ ถ้าเผ่านางฟ้ามันมีตัวละคร face นะครับมาเป็นตัวละคร support นะ ผมบอกเลยค่าพลังของทีมเนี่ยมันจะพุ่งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับอ่ะโอเคก็ setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้ดีกว่าว่าไป PVP เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมา โอ้โห เรามาเจอทีม เล่นเกตนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องเล็งเป็นตัวเดียวนะครับ ก็ทีมเขาเนี่ยมันมี debuff ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บการ์ดถอน debuff ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเน้นโจมตีเป้าเดี่ยวไปแล้วกัน เอาไงดีผมใส่โล่ไหมโล่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขยับการ์ดไว้ โอเค เดี๋ยวเรารวม ulti แล้วก็ ulti ปิดไปเลยโหเดี๋ยวเขาบางมากเลยนะ <laughs> บางโคตรๆตายเลยไหมเนี่ยโอเคไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไร แต่ต้องบอกว่าเขาโคตรบางนะ โอเค โอ้โห การ์ดดัต Elizabeth เราเยอะมากเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมใส่โล่ตาหน้านะครับ
図が高い。
โหดมา ผมว่าไม่เข้าหรอก เจ็บเหมือนกันนะ เดมิเอิร์ดก็คือเดมิเอิร์ดครับ โอเค ได้อยู่ ไม่เป็นไร คือเราเนี่ย heal ได้เพื่อนๆ นี่เลยนะครับ โอ้โห heal คือเยอะมากนะ เยอะมากจริง อ่ะ ก็มาเดี๋ยวผมรวมการ์ดครับ แล้วก็ โจมตีเลยดีไหม เขามีโล่นะ เดี๋ยวผม แปะ debuff ไว้สักหน่อยแล้วกัน ถ้าหมู่เบาๆนะครับของลูเชล คงไม่ถึงตายหรอกมั้ง ถ้าถึงตายนี่หนักเลยนะ ไม่หรอก อ่ะโอเค สวยครับ กำลังดีกำลังดี เอ้ย ผมไม่ได้กด buff เหรอ อ๋อ เอ๊ะ กดยังวะ กดแล้ววะ หรือผมลืม เออ ผมอาจจะลืมนะ ไม่เป็นไร คือผมว่ายังไงเขาก็เก็บเราไม่ได้หรอก เพราะว่าทีมนางฟ้ามันถึกนะครับ อย่างที่บอก แต่ไอเนี้ยแรง แต่ประเด็นคือข้อดีของเนี่ย โอเค คิดครับ โคตรกำ อ่ะหยาบแล้วแบบนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม โอ้โหหยาบโคตรๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมบัฟก่อนนะครับแล้วก็ ตายไปเนี่ย1 2ไป โอเคถอน debuff นะครับ ดัต Elizabeth น่าจะตาย โอเคเรียบร้อยนะครับมา ก็โอ้โดนระงับเอฟเฟกต์ด้วย หวังว่าจะมีถอนนะ โอ้โหไม่มีถอนด้วยตายไปเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรับ damage ของเดมิเออร์ก่อนครับถ้ารับไม่ได้ก็น่าจะตายนะ ผมว่าได้อยู่แหละ โอเค ตายไหมเดมิเอิร์ด
お見事です。
โอเคครับได้อยู่นะ
ご明察通りです。
มาเอลเรา ตายไปเนี่ย เราเหลือ2ตัวด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมตีก่อน1ทีแล้วกันเอาไงดีอะ ท่าหมู่ไปเลยไหมท่าหมู่เลยแล้วกันแล้วก็อันติครับไป
光あれ。
โอ้ เดี๋ยวโคตรแรงตอนนี้คือแรงมาก ต้องตายแล้วล่ะ มาเอล ขอร้อง
愚か者にさ。
โอเค เรียบร้อยครับโอ้โหแอบเสียวเนี่ยเอาจริง <laughs> ผมไม่คิดว่าดา Elizabeth จะตายนะ เอามา เหลือน้องมิลิมนะครับแต่ว่ามิลิมเนี่ยน่าจะไหวอยู่นะ
邪魔するでないぞ。
มิลิมมันต้องเก็บ stack ก่อนไง เนี่ยไม่เก็บ stack มันก็เบาหย่องนะครับไปก็ปิดเกมเลย ไปครับ มาเอลเราเลทเรียบร้อยนะครับ ขั้น 170,000 นะ
これも太陽の導きでしょうか。
มา โอเคครับมาก็รอบนี้เรามาเจอทีมน้องมิลิมนะครับเราได้เปิดก่อนนะ โหไหวไหมเนี่ยผมว่าทีมนี้มันแรงเพื่อนๆเดี๋ยวผมใส่โล่ไว้ก่อนดีกว่าเอาชัวร์นะ ใส่โล่ไว้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราหวดไปเลย1 2 3นะ ท่าหมู่โอเค บัฟเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนครับ หวดไป โหแรงนะแรงแรงแรง โอเค แต่ผมก็ไม่หวังว่าจะเก็บเขาได้หรอกจริงๆเพราะนางฟ้าเนี่ยมันไม่ได้แรงเหมือนเทพอสูรนะครับ ได้เท่านี้ก็ถือว่าแรงมากแล้วมา ก็ศัตรูเนี่ยโดน debuff ลด damage คือเยอะมากนะเพื่อนๆน่าจะเอาเราไม่ตายนะครับยิ่งเรามีโล่ด้วย แล้วถ้าเกิดเขาตีโล่เราไม่เข้าเขาก็แปะ debuff ไม่ได้นะ
これはどうだ？
โอเคเขา buff มิลิมนะครับ โล่ไม่เข้า สวยโล่ไม่เข้าเพื่อนๆโคตรถึก
邪魔するでないぞ。
โอ้โหมิลิมอันนี้คือไม่มี damage เลยบอกเลย เบาหย่องนะครับดูเหมือนไม่ได้ทำ damage อะมา โหผมว่า เขาไม่มียั่วยุด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บมิลิมเลย ก็ถ้าเอาชัวร์นะครับ อันนี้ก่อนท่าเดียวครับ ท่าเดียว ไป สองเดียวไม่ตายให้มันรู้ไป โอ้โหเรียบร้อยครับ 480,000 <laughs> โคตรแรง นางฟ้าใครว่าเบานะ โอเคครับ 400,000 เรียบร้อยซับนอก ยืนหยัดเคียงคู่เรียบร้อย
みんなのおかげね。
โอเค โอเคครับมาตาสุดท้ายครับ เรามาเจอทีมเทพอสูรนะครับ เลยลองของแล้วก็ทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกด buff ไปก่อนเลยนะครับเอาจริงถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยกดไปเลยก็ได้เพื่อนๆ เพราะว่าอีกตาหนึ่งเราจะได้ปิดเขาเลยนะก็เดี๋ยวผมเคลียร์การนะครับถ้าหมู่ให้หมด ไปครับ ก็สำหรับมาเอลเนี่ยจริงๆเพื่อนๆใช้ใบสุดท้ายน่าจะดีที่สุดนะเพราะว่าให้ตัวอื่นเนี่ยช่วยมาเอลเก็บ stack ไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เราใช้ท่าหมู่ครบ3ใบนะ โอเคครับโอ้โหเดี๋ยวเกือบขีด2อะเนี่ย หลังจากนี้ถ้าอยากจะเพิ่มความแรงของมาเอลเนี่ยก็ต้องใช้การ์ดตีเป้าเดี่ยวนะแล้วก็ตาหน้าเนี่ยพี่ดัดคือได้ปลดโหมดนะครับ แล้วมีการ์ดเดี่ยว2ใบด้วยโอ้โหบอกเลยมาเอลน่าจะโคตรแรง มา หวดมาครับหวดมา ต้องการอยู่แล้ว โอเค ไม่เข้านะครับ ความโกงของนางฟ้าเพื่อนๆ <laughs> ดูกิลด้าโอ้โหเหมือนไม่มี damage อ่ะ ก็เดี๋ยวผมตีเดี่ยวก่อนนะ แต่ว่าแอบน่ากลัวนะเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ แบบนี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมใช้ท่าเดี่ยว อ๋อใช้มาเอลก่อน โอเค ผมว่าน่าจะตาย โอเคเรียบร้อย1ครับ เรียบร้อยครับบอกเลยคือโคตรแรง
メリオダス。
เรียง skill ต้องให้ดีเพื่อนๆเจอดัตเนี่ยโอเคขิดครับ ไม่มีลดเกรดไม่เป็นไรนะครับเราเก็บไปเลย
バカバカしいやつ。
เนี่ยเรา debuff พวกโนสแตทเนี่ยไม่ส่งผลกับทีมเรานะเพื่อนๆโอ้โหดูไม่มีคีนะครับคีไม่ขึ้นเลยอ่ะก็มาน่าจะปิดเกมแล้วล่ะ ลองดูมาเอลแล้วกันตอนนี้มาเอลน่าจะปลดเกือบครบแล้วเดี๋ยวลองดูครับว่ามาเอลเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะพี่ดัตเราโชว์ไปเยอะแล้ว โอ้โหนี่ครับประมาณดีนะครับเรียบร้อย
これも太陽の導きでしょうか。
ไปครับโอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ทดสอบทีมนางฟ้าของ Meliodas Elizabeth ปีใหม่ 2025 นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าทีมเผ่านางฟ้าเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าทีมเทพอสูรเลยนะเพียงแต่ต้องบอกว่าทีมเทพอสูรเนี่ยมันมี choice มีตัวเลือกให้เปลี่ยนเนี่ยหลากหลายกว่าทีมเผ่านางฟ้านะครับเพราะว่าทีมเผ่านางฟ้าตัวละครมันค่อนข้างมีจำกัดครับกับอีกอย่างหนึ่งคือตัวละคร face ที่เป็นเผ่านางฟ้านะครับส่วนมากมันเป็น Elizabeth ไงแล้วประเด็นคือ Elizabeth เนี่ยเราใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะเรามี Elizabeth อยู่คู่กับเมลิโอดัสไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่เป็น main นางฟ้าเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับยังไงก็ควรมีนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
風の音時を閉じ込めて Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sense.